คือตอนนั้นมัน มันสับสนนะนะคะ คือเราคิดว่า ถ้าเกิดว่าวันนั้นเขาไปจริงๆ ถ้าเขาไปจริงๆ เราจะอยู่ยังไง คือ ตอนนั้นมันแค่คิดว่าจะสูญเสีย แต่ว่า พอสูญเสียจริงๆ มันเรียกกลับมาไม่ได้ละ มัน มันคือเรื่องจริงละ ที่เขาไปจริงๆแล้ว เอ่อ โรคมะเร็งลำไส้ค่ะ มันสับสนนะนะคะ แล้วก็ คือเราคิดว่า ถ้าเกิดว่าวันนั้นเขาไปจริงๆ เราจะไม่มีที่อยู่ เราจะไม่มีเสาหลักของครอบครัว มันเป็นอะไรที่เครียด เช้าขึ้นมา เจอคนไข้ คือตลอดเวลาเราอยู่ เราอยู่กับคนที่แบบไม่พูดกับเราเลย ไม่คุยกับเราเลย เขานอนนิ่งๆ นอนเฉยๆ แย่ค่ะ แต่เราไม่รู้ตัว ว่าเราอาจจะแบบแสดงกิริยาอะไรกับพยาบาลกับ แพทย์อะไรไปแบบเราพูดอะไรไปเราเราไม่รู้ตัวค่ะ แต่มันเกิดทุกอย่างบอกได้เลยค่ะว่ามันเกิดจากความเครียด อย่างทีมประคับประคองของทางโรงพยาบาลเองก็บอกว่า เออเหลือเวลาไม่มากนะ เหลือเวลาอีกเท่านี้นะ เราเราเหมือนแบบเรานับเวลาถอยหลังอะค่ะ พอถึงเวลาเข้าไปจริงๆเราก็ โทรบอกหลวงพี่ที่วัด ทุกอย่างในทางโรงพยาบาลเขาจัดการให้หมด เราเราต้องตั้งสติให้ได้อะค่ะ เราต้องสู้ เมื่อไหร่ที่เราตั้งสติได้ เราจะเห็นทางออก ปัญหาทุกอย่างอะ มันมีทางออกค่ะ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาจริงๆ ต้องขอบคุณพยาบาลวอร์ดเจ็ด ทั้งหมดเลยเขาดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ เขารองรับอารมณ์ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าช่วงนั้น ไม่รู้ตัวเองจริงๆว่าแบบตัวเองเกรี้ยวกราด จนจนถ้าก็ให้ให้แบบให้ไปพบ นัก เอ่อ จิตแพทย์อะค่ะ ความที่เราแบบเราเครียดอะ แต่ว่าน้องๆเขาก็แบบเขาก็ดูแลเราอย่าง ค่ะ เข้าใจเรา ถ้าถามว่าใช้เวลานานไหม ทุกวันนี้มันก็ยังแบบมันยังทำใจไม่ได้อะนะคะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกเราต้องต้องสู้ เราต้องไปต่อให้ได้ ก็ต้องขอขอบคุณทีมประคับประคองแล้วก็นักสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาล ที่ไม่เคยทิ้งเราเลย ทีแรกเราคิดว่า หลังจากสามีเสียเนี่ย ก็คงจบกันแค่ณวันนั้น แต่เปล่าเลยค่ะ ทางทีมเขาโทรไปหาที่บ้าน ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไง คือให้เราสู้อะค่ะ เราก็ เรายอมรับว่าเราต้องการกำลังใจ มีใครคนหนึ่งที่ยื่นแบบยื่นกำลังใจมาให้เราอะค่ะ เรารู้สึกดี ทางทีมเขามีการจัดกิจกรรมบำบัดค่ะ แล้วก็ให้เราอะเข้าร่วม ให้ญาติให้ญาติของแต่ละเตียงนะคะ มานั่งคุยกัน แล้วกิจกรรมแรกเลยอะให้วาดให้วาดในสิ่งที่เราคิดกังวลอยู่ในใจ ตอนนั้นเราเลือกที่จะวาดบ้าน เพราะว่าเราไม่มีบ้านอยู่ พอ เสร็จแล้วก็เป็น กิจกรรมที่สอง ให้ระบายสี เราก็ระบายสีไป เราก็ ตัวหนังสือก็จะขึ้นมาคำว่าเสียดาย มันเป็นอารมณ์ที่บอกยาก เสร็จแล้วก็มี เอ่อ กิจกรรมสุดท้าย เราก็จะได้มาร่วมคุยกัน ระหว่างญาติแต่ละคนที่ดูแลผู้ป่วย ทุกคนก็จะบอกปัญหาของตัวเองว่าเขามีปัญหาอะไร แต่ละคนก็ มีปัญหาทุกคนนะคะ เราก็มี คนอื่นก็มี จากที่เคยคิดว่ามันไร้สาระ เอาเรามานั่งทำอะไรก็ไม่รู้ แต่คุณเชื่อไหมว่าวันนั้นน่ะ สิ่งที่เราได้ออกไป มันคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ เพื่อนๆที่เข้ามานั่งด้วยกันนะคะ เขาให้กำลังใจเรา แล้วเขาก็บอกให้เราสู้ คือเขาเองเขาก็มีปัญหาของเขาอะนะคะ แต่เขากลับหันมาหาเราแล้วก็บอกให้เราสู้ นั่นแหละมันคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ของเราสำหรับวันนั้น เราก็เลยขอขอบคุณ ทีมที่จัดกิจกรรม มันมีคนที่ให้กำลังใจเรา พร้อมที่จะฟังเรา เราไม่โดดเดี่ยว
ในการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายและครอบครัว สิ่งหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะต้องเจอคือภาวะเศร้าโศกจากการสูญเสียค่ะ ต้องใช้เวลาในการปรับตัว และความตายก็มีผลกระทบกับเราทุกคนค่ะ โดยในแต่ละบุคคลก็จะมีปฏิกิริยาการตอบสนองต่อความสูญเสียที่แตกต่างกันไปค่ะ ในบางรายนั้นสามารถที่จะยอมรับและก้าวผ่านความสูญเสียไปได้อย่างปกติ ในขณะที่บางรายนั้นไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากับความสูญเสียได้เลยค่ะ โดยในทีมประคับประคองเองนั้น ก็มีแนวทางที่จะช่วยเหลือให้ญาติคนไข้สามารถปรับตัว และก้าวผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากในช่วงหนึ่งในชีวิตไปได้ค่ะ และปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้สามารถผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ตามปกติ ก็คือแรงสนับสนุนทางสังคมจากคนรอบข้าง ทั้งจากครอบครัวเอง และจากทีมประคับประคองอาการ โดยทางทีมประคับประคองนอกจากจะช่วยดูแลอาการที่ไม่สุขสบาย และดูแลผู้ป่วยในวาระสุดท้ายแล้ว ก็ยังมีการดูแลและติดตามผู้ป่วยในเรื่องของภาวะโศกเศร้าหลังการสูญเสียเป็นระยะเวลา สอง เดือนค่ะ โดยการที่เปิดโอกาสให้คนไข้ระบายความรู้สึก แล้วก็รับฟัง หากคนไข้ไม่สามารถปรับตัวใช้ชีวิตได้ตามปกติ ก็จะมีการช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลจิตใจค่ะ หากคนไข้มีสุขภาพจิตที่แย่ลง ทางทีมก็จะประสานส่งต่อให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ช่วยเหลือและก็ดูแลจนกระทั่งภาวะวิกฤตนั้นดีขึ้นค่ะ
คือ ทีมเนี้ยเขาเข้ามาช่วย เข้ามาช่วยจริงๆค่ะ เข้ามาช่วยชี้แนะ เข้ามาช่วยแบบ ช่วยดูแลเรา ทำให้เราแบบรู้ทิศทางของตัวเอง แต่ แต่ถ้าไม่มีเขานะคะ ไม่มีเขาในวันนั้นเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าลำบากมากๆ เราไม่มี เราไม่มีที่พึ่ง เราไม่สามารถจะหันไปหันหน้าไป ไปขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย แล้วเรื่องเงินมันพูดยาก ในขณะที่เขาอะแก้ปัญหาของเราอะ ส่วนที่เราเครียด เราคิด เรากังวล ทีมงานเขา รวมตัวกันช่วยเราหมดเลย ทำให้เรารู้สึกแบบคลายกังวล อะไรที่เครียดๆมันก็ดีขึ้น พอทีมนี้เข้ามาช่วยเราเนี่ย เรารู้สึกเราไม่ เราไม่เคว้งคว้าง เราไม่ว้าเหว่ เรามีคนที่แบบเดินไปกับเรา หากเป็นไปได้นะคะ อยากให้ทีม ทีมประคับประคองอย่างเงี้ย คืออยู่คู่ไปกับโรงพยาบาล แล้วก็มีโอกาสที่แบบได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า เราเชื่อว่า หลายๆคน ที่มืดบอดอย่างเราอ่ะ ยังมีอีกเยอะ แล้วเขาหาทางออกไม่ เขาหาทางออกไม่เจอ อยากให้ทีมเนี้ย อยู่ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ เป็นที่พึ่งของของ เอ่อพวกเราต่อไปอะนะคะ เรา อยากจะพูดอะไรให้มันมากกว่านี้ แต่เราก็ไม่จะหาสรรหาคำอะไรมาพูดว่าเราขอบคุณขอบคุณจริงๆ ถ้าไม่มีพวกคุณในวันนั้น มันจะไม่มีเราในวันนี้